สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านด้วงหนองหญ้ารังกาครับ กับผมนาย Sanchai Saelee ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้ขอนำทุกท่านเข้าเยี่ยมชมห้องเรียนของเรากันครับ บริเวณหน้าห้องเรียนนะครับ ก็จะมีป้ายยินดีต้อนรับนะครับ แล้วก็ป้ายชื่อห้องเรียนรวมถึงครูประจำชั้นนะครับทำเป็นลักษณะ2ภาษาครับ บริเวณนี้จะเป็นประตูด้านหน้านะครับ ของเราก็จะมีการติดข้อตกลงในชั้นเรียน ซึ่งมีทั้งหมด 12 ข้อไว้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นบทอาขยานของชั้นป .5 นะครับ วิชาเหมือนสินค้าครับ ด้านในนี้ไปดู บรรยากาศโดยรวมกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ มาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าก่อนนะครับ บริเวณบอร์ดด้านหน้านะครับ เราจะมีสมาชิกห้องของเรานะครับ ซึ่งจะมีรูปภาพของนักเรียนนะครับ ประกอบกับชื่อนามสกุล รวมถึงชื่อเล่นนะครับ ซึ่งจะใช้เป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้นักเรียนนั้นคุ้นชินกับภาษาครับ ด้านข้างกันก็จะเป็นตารางเวรประจำวันด้วยครับ ติดกันนะครับ บริเวณตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นกระดานไวท์บอร์ดนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากกระดานไวท์บอร์ดที่คุณครูใช้เขียนสอนแล้วนะครับ ก็จะมี ทีวีซึ่งเป็นสมาร์ททีวีขนาด 55 นิ้ว พร้อมกับติดล้อเลื่อนนะครับติดตั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตไว้สามารถค้นหาสื่อได้ มากมายจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ ติดกันนะครับจะเป็นบอร์ดผลงานของนักเรียนนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนนั้นสร้างชิ้นงานอย่างมีคุณภาพครับ ติดกันด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นมุมของ portfolio นะครับแฟ้มสะสมผลงานของนักเรียน ซึ่งทุกคนจะมีแฟ้มเป็นของตัวเองนะครับเมื่อสิ้นปีการศึกษาแล้วก็จะเอามาเข้าเล่มไว้เป็นผลงานครับ แล้วก็ติดกันก็จะเป็นชั้นเก็บหนังสือของนักเรียนนะครับ ทุกคนจะมีช่องเก็บหนังสือของตัวเองนะครับ ทุกๆตอนเลิกเรียนก็จะมีการแยกหนังสือและสมุดเอามาเก็บไว้ในชั้นนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็จะเก็บใต้โต๊ะครับ ติดกันนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นสื่อนะครับที่คุณครูใช้สอนแล้วก็ นักเรียนสามารถมาหยิบจับนะครับ แล้วก็เอาไปทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกเสียงโฟนิกนะครับ การ ใช้ flashcard แล้วก็บอร์ดเกมต่างๆ มีหลากหลายวิชาครับ ติดกันนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น บริเวณน้ำดื่มบริการตนเองนะครับ เราให้นักเรียนเอาแก้วมาเองนะครับ แล้วก็คุณครูมีบริการน้ำดื่มให้นะครับ ติดกันนะครับก็จะเป็นถาดเก็บอาหารนะครับ ถาด ที่เก็บถาดอาหารนะครับ นักเรียนก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอามาเก็บไว้รวบรวมเป็นที่เดียวกันครับ แล้วก็ที่เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดห้องเรียนครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นบริเวณด้านหลังห้องนะครับ จะเป็นโซนของคุณครูนะครับ จะมีตู้เก็บอุปกรณ์และเอกสารสำคัญครับ แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนในการส่งงานแล้วก็รับงานคืนของนักเรียนนะครับ ในส่วนของ ชิ้นงานที่เป็นใบงานกระดาษ A4 ก็จะลงตะกร้านี้นะครับ แล้วก็ส่งงานเป็นสมุดและส่งงานเป็นหนังสือในตะกร้านี้ครับ รวมไปถึงมีกล่องเก็บอุปกรณ์นะครับ ที่พวกเราใช้ร่วมกันนะครับ ใช้แล้วก็ให้เอามาเก็บไว้ที่เดิมนะครับ นักเรียนทุกคนสามารถมาใช้งานได้นะครับ ข้างๆกันเป็นโต๊ะคุณครูนะครับ แล้วก็ ชั้นเก็บเอกสารนะครับ ซึ่งเป็นเอกสารชั้นเรียนนะครับ รวมไปถึงภาระงานอื่นๆของคุณครูด้วยครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นมุมนี้จะเป็นบอร์ดนิเทศนะครับ ซึ่งบอร์ดนิเทศก็จะมีการติด ความรู้ไว้ให้กับนักเรียนนะครับ ล่าสุดก็จะเป็นวันมาฆบูชา แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นวันวาเลนไทน์ครับ นอกจากเป็นมุมนิเทศแล้วนะครับ ก็ยังเป็นมุมสืบค้นให้นักเรียนด้วยนะครับ คุณครูได้มีการติดตั้งคอมพิวเตอร์ PC ไว้1เครื่องนะครับ พร้อมกับ เชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้นักเรียนได้สืบค้นทางอินเทอร์เน็ตได้ ในระหว่างชั้นเรียนด้วยครับ ในส่วนของสื่อติดผนังนะครับ ด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นสื่อวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ เรื่องของระบบสุริยะครับ ถัดไปนะครับเป็นสื่อวิชาภาษาไทยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นเดือนนะครับ แล้วก็วันนะครับ ซึ่งเป็น ใช้ในการ ให้นักเรียนเขียนวันที่ในแต่ละวันด้วยนะครับ ข้างๆกันถัดมานะครับเป็น WH question นะครับในภาษาอังกฤษครับ เรื่องของไวยากรณ์ verb to be verb to have verb to do นะครับ แล้วก็ pronoun นะครับ บรรยากาศโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ในการจัดโต๊ะและเก้าอี้ของห้องเรียนนะครับ คุณครูก็จะเลือกใช้การจัดทั้งหมด 3 แบบนะครับแล้วแต่กิจกรรมที่เราจะจัดนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ สุดท้ายตรงนี้จะเป็นประตูด้านหลังนะครับ มีการจดสถิติการมาเรียนของนักเรียนนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นบทอาขยานนะครับเรื่องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ และทั้งหมดนี้คือห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านด้วงหนองหญ้าลังกาครับขอบคุณ